สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับบังมิลล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เราอยู่ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ถนนเลียบวารี จุดสังเกตง่ายๆก็คืออยู่ตรงข้าม ร้านขนมจีนณภูเก็ตนะครับสาขาหนองจอก ห่างจากสำนักงานเขตเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมตัวรถคันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมี HYUNDAI H-1 MAESTO ปี สองพันสิบเอ็ด มานำเสนอกับทุกท่านนะครับ คันนี้เอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็นไฟหน้าฮาโลเจน มีไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินอยู่ในตัว ไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อม มาพร้อมกับกระจังหน้ารางผึ้งสีดำตัดด้วยโครเมียม หล่อๆ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับ แม็กขอบสิบหก ลายดอกไม้นะครับดูดอกยางนะครับ นี่ครับออกไปใช้ได้ยาวๆ ทันปีใหม่ พาครอบครัวเที่ยวได้อย่างสบายใจเลยนะครับ แล้วก็คันนี้อย่าลืมว่าคันนี้มือเดียวป้ายแดง โอเค เดี๋ยวเราพามาชมในตัวรถกันเลยนะครับว่า มันสวยงามขนาดไหน คันนี้เป็นพวงมาลัย power airbag อันนี้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ แล้วก็มี จออยู่ด้านบนเพดานนะครับ ใช้ด้านได้ปกติเลย โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านหลังกันว่า คันนี้เป็นรถกี่ที่นั่งนะครับ คันนี้จะเป็นรถเจ็ดที่นั่ง เนี่ยครับ วี ไอ พี หล่อๆ สวยๆ พาครอบครัวเที่ยวอย่างสบายใจ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไมถึงพาครอบครัวเที่ยวอย่างสบายใจนะครับ โอเคนะครับ ประตูสไลด์ ประตูสไลด์สองฝั่งนะครับคันนี้ นี่ครับสไลด์ปิดง่ายไม่ต้องออกแรงเยอะ ดูนะครับดอกยางทุกเส้น หนา ไม่ต้องทำอะไรเลยออกไปคือพาครอบครัวเที่ยวได้เลย ที่ผมบอกว่าพาครอบครัวเที่ยวได้เลย ผมจะเปิดด้านหลังให้ดูว่ามันกว้างขนาดไหน ทำไมถึงพาครอบครัวเที่ยวได้ นี่นะครับ พาครอบครัวเที่ยวดูด้านหลังว่าเก็บกระเป๋าสัมภาระ ไปกี่วันก็สบายใจไม่ต้องห่วงกับเจ้ารถคันนี้ HYUNDAI H-1 MAESTO ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับ เพราะว่า คันนี้มีระบบความปลอดภัย คือกล้องหลัง มีมาให้เซ็นเซอร์ สี่ จุด รับรองคุณพาครอบครัวเที่ยวอย่างปลอดภัยหายห่วงเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาประตูมามาดูประตูสไลด์อีกฝั่งหนึ่งนี่ฝั่งด้านซ้ายนะฮะ ว่าเนี่ยครับเปิดไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะเลย เปิดง่ายๆ เนี่ยครับขึ้นลงสะดวกสบาย พาคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ไปเที่ยวได้อย่างสบายใจเลยนะครับคันนี้ โอเคครับผมแล้วก็ ใน HYUNDAI H-1 คันนี้กระจก รอบคัน ดูเยอะ เราดูแลอย่างดีกระจกไม่มีรอยหินไม่มีรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้น เนี่ยครับอันนี้เป็นฝั่งคนนั่งซ้ายนะฮะ เห็นไหมว่าภายในเราเป็นสีเบจ แอร์ออโต้มีมาให้พร้อมแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนคันนี้สามารถพาครอบครัวเที่ยวได้อย่าง สนุกสนาน โอเคนะครับถ้าคุณสนใจ HYUNDAI H-1 MAESTO ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ ผมเสนอเพียงราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หรือผ่อนเบาๆสบายกระเป๋าเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับหากคุณสนใจโทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ผมบังมินล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์พร้อมดูแลคุณดุจญาติมิตร สวัสดีครับ